ฝนตกเมื่อคืนพี่น้อง ตีนบ้าน เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เบิ่งน้ำฝนตก นี่หัวแต่หว่านมื้อวานนะครับ ท่วมหม้อกอก บ่เป่งออกตายครับ เน่าแล้วครับ บ่เป่งออก นี่ก็บ่เป่งออกก็เปื่อย หว่านเกิดแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันน้ำท่วม กำลังเป่ง กำลังไล่น้ำออก อันนี้ป่ามันเก่า บ่ทันได้หว่าน แปดสองหนว่ามันสิแล้งบ่แล้งตัวนี้พี่น้อง เมื่อคืนก็มาลัดปลา ลัดปลาจนสอดแจ้งกักครับ เลยกลับไปบ้านกินข้าวแล้วก็ โอ้ย งูดังแห โอ้ น้ำท่วม มีน้ำคู่สู่คู่คนอยู่ครับ อันนี้เพิ่นก็หว่านแล้ว หมู่หว่านแล้ว ซ้ำเนี่ยพอดีถึงน้ำ อันนี้บ่ได้หว่าน ป่ามันพอได้กู้ มันบ่งาม ทั่วถึง ทั่วถึง ท่วมเนี่ย หน้าโน่น ท่วมแน่นิดหน่อย มันก็กำลังสั่น ผู้พันหว่านก็เลย อู้ย คงมีแต่มันเบิดแล้วครับ ฝุ่นก็มันบ่ทันได้กู้ โอ้ย เป่งออกกะลุง โอ้ย พอดีเลย โอ้ อันนี้ของตาเล่ครับ มาแล้ว น้ำของซ้ำนี่พอดีเลยครับ อันนี้ก็ป่ามัน ฝนมาเที่ยวนี้สงสัยจะกู้กันกู้คนแล้วครับ อันนี้ โอ้ย อันนี้ก็ท่วม อันนี้ก็หว่านแล้ว พอดีครับ หว่านแล้วพอดี มันหว่านพอดีเลยพี่น้อง บ่แม่นห่างเลยนี่ พอดีเลยนี่ อันนี้ก็หน้าโน่นแน่ โอเคจักหน่อยนะ ทางนี้ก็ โอ้ น้ำท่วมสนั่นหวั่นไหว เออ อันนี้ป่ามันก็น่าสิกู้นี่แหละครับ ฝนตกมาใส่แล้ว แน่ หลอกมีน้ำแล้ว อันนี้ก็ โอ้ย บ่รอ อันนี้ป่าบักโม่ครับ ผู้ฟ้าว ผู้พันฟ้าวก็มีครับ อันนี้นาบ่าว40ครับนี่ เนี่ย มีแต่ปลาเล่นน้ำอยู่พุ้น พุ้น ปลาบ่อนพุ้น โอ้ย บ่น้อยพี่น้อง ปลาเล่นน้ำ เห็นบ่พุ้น พุ้น ปลาแล่นเล่นน้ำพี่น้อง ปลามันขึ้นมาจากสา จักว่าบ่าว40มาลัดมื้อคืนได้หลายเติบ ลัดอยู่หน้าเจ้าของนี่ พุ้น มันขึ้นจากสา บ่น้อยนะครับพี่น้อง ปลาขึ้นจากสาเอาของลง มาลัดอยู่นี่ล่ะเมื่อคืนนี่ เป่งลงสาเต็มสาหม้อกอกเลย ครับ ปลาค่อปลาดุกนี่ล่ะ อู้ย ตัวถึงครับ โอ้ย ท่วมหมดละ มีคูหล่องคูงาน ปลาเล่นน้ำ เต็มสาหม้อกอกเลยครับมื้อนี้ เต็มสาหม้อกอกเลย ปลาเลี้ยงก็มี ปลาธรรมชาติก็มีพี่น้อง นี่ล่ะ มาลัดอยู่เนี่ยเมื่อคืน โอ้โห ขึ้นไปพุ้นก็มี เต็มหม้อกอกเลยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ไปไสล่ะบู เอามันบ่ได้เมื่อคืน มันอยู่ในไฮ่นา เอาได้บ่เบิดพี่น้อง ปลูกบักพร้าวปลูกหยังพี่น้อง ปลูกบักเขียบพอไปกิน โอ้ น้ำท่วมไปเบิดนะพี่น้อง ลัดเอาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเมื่อคืน น้ำบ่มีเลยเมื่อคืน น้ำอยู่ลุ่มๆ พุ้น จนเต็มสาหม้อกอกเลย น้ำขุ่นๆ สละบาดนี่ นี่ฮอยมันบืน นี่ฮอยมัน ฮอยปลาบืนนี่พี่น้อง นี่ มุ่นหมดเอาโลด บ่าว40มาลัดเอาเมื่อคืนนี่ บางเทื่อนี่ จนหญ้าจนอีหยังล้มหมด นี่ก็ปลูกของไว้กินพี่น้อง มันได้ปลูกหว่างหั้นนี่ล่ะ หว่างบ่ทันพอ 2 เดือนอยู่พี่น้อง บักเขียบกับบักพร้าวน้ำหอม บักกล้วยแหน่